ล่อมันมาครับล่อมันมา ฮึบฮึบ โอ้โหเบรกแตกหมูเบรกแตกหมูตายเรียบร้อยได้หมูแล้วครับได้เนื้อหมูได้เนื้อหมู สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Buffbie Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันใน part ที่ 4 ของเกม Raft นะครับ หลังจากที่ไปฟาร์มของมาเราก็ได้รู้ว่าในโต๊ะ research นี่นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า เมื่อเราเอา item ชิ้นหนึ่งใส่ลงไปในช่องที่ research นะครับมันจะทำให้เราเรียนรู้ item ใหม่ๆขึ้นมาครับแล้วตอนนี้เราได้ item ที่ชื่อว่า Simple Collection Net มาครับซึ่ง item ชิ้นเนี้ยมันจะทำให้เราดักพวก อุปกรณ์การ craft ของได้ครับตามที่ตอนที่เรา ไม่ต้องใช้ hook อีกต่อไปนะครับก็คือเวลาเราลอยแพไปผ่านตามทะเลเงี้ยมันก็จะดักให้เราเลยถ้าเกิดเราไปชน item ชิ้นนั้นเพราะฉะนั้น part นี้นี่นะครับเราจะมา craft กัน ก็คือแผนของเราก็คือจะ craft อยู่ในช่องนี้นะครับเราจะสร้างบล็อกออกไปอีก2บล็อกแล้วเว้นตรงกลางไว้เราจะข้ามล้อมรอบโอ้ยตรงน้ำตรงน้ำตรงน้ำเดี๋ยวฉลามมานะ เดี๋ยวเอาใหม่ก็คือเราจะ craft ข้ามออกไป2บล็อกนะครับแล้วบล็อกตรงกลาง เราก็จะเว้นไว้สำหรับเป็นเน็ตนะครับทั้งรอบแพของเราเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคในการ craft นะครับเราต้องใช้ plank 6อันใช้ rope 8อันแล้วก็ใช้ nail 2อันต่อการ craft Simple Net Collection 1ชิ้นนะครับ มาอย่างแรกเราต้อง craft นี้ก่อนนะ เว้นออกไปแบบนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวก็คือตรงนี้เราเป็นนี้ถูกแล้วเนาะแล้วเราก็ craft นี้มาก่อนครับ เอาก็คือเราเตรียมของไว้แล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีชิ้นนี้อยู่นี่นะแล้วก็ทำแบบนี้เลย นี่ครับ ที่เรารีมูฟอันนี้ได้ปะเราวางผิดไปอันหนึ่ง เดี๋ยวฉลามมันกัดเหรอไม่ใช่โอเคแบบนี้นะเดี๋ยวเรามีของกินอีกไหมรู้สึกว่าจะหิวแล้ว อ๋อมันทุบไม่ได้แฮะ โอเคไม่เป็นไรระวังพลาดไปช่องนึงเดี๋ยวเราไปคราฟขวานมาซ่อมที่หลังได้นะครับ โอเคแล้วก็ คราฟมาเยอะเลยครับ โอเคเราได้5อันแล้ววางเรียงทางนี้นะฮะ เฮ้ย มันใช่ทางนี้จริงปะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ปะแบบนี้ครับส่วนตรงนั้นปล่อยมันไปไม่เป็นไร แล้วก็วนฝั่งนี้ครับ ได้แล้วแล้วเราก็คราฟเชือกใหม่ครับ แต่ให้เกิดฉลามมากัดเน็ตนี่แย่เลยนะเนี่ย อุ้ยไม้เราจะหมดแล้ว อ๋อไม่หมดไม่หมดไม้เรามีเยอะอยู่ นี่ไงครับเพราะเนี่ยเห็นป่ะอันนี้มันก็จะมาติดตรงนี้ครับเดี๋ยวตรงนี้มันติดป่ะ เฮ้ยมันก็ติดถึงแม้ว่ามันจะกลับฝั่งกันแต่มันก็ติดครับได้อยู่ได้อยู่คราวนี้เราก็จะมี ไอเทมไว้ใช้เยอะมากขึ้นครับเอาเป็น แถวละ4พอแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะคราฟเป็นหักมุมนะครับ ให้มันเข้าเป็นมุมรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเราลองคราฟมุมก่อนเลยนะมุมตรงนี้ เอ้ยไม่ตรงนี้ครับเป็นเน็ตไปก่อนครับเฮ้ยฉลามมามันกัดปะเฮ้ยฉลามมันกัดเน็ตออกไปออกไปออกไปอ่ะออกไปแล้วเฮ้ยมันฉลามตายเดี๋ยวเราไปเก็บเนื้อก่อนครับ นี่นะเราได้เนื้อฉลามด้วย โอเคมาเป็นอาหารให้เราเลยนะ โอเค อุ้ยแพ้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 อย่าหนีเราไปโอเคเราจะต่อบล็อกออกไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผิดฝั่งอีกละ ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดแบบนี้แล้วแล้วเราก็คาแบบนี้เลย ปึ๊บ มันได้มุมหรือยัง นี่ครับมันก็เป็นแบบนี้ อุ้ยฉลามมันมากัดเหรอ ไม่นะห้ามกัดห้ามกัดอุ้ยท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ดีก็คือเมื่อกี้เราไปหาของเพื่อที่จะคราฟเน็ตมาเพิ่มครับแต่ว่าตอนนี้เราลอยมาถึงเกาะเกาะหนึ่งครับ ผมคิดว่าเราน่าจะลงไปสำรวจดูหน่อยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง คือเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าในเกาะนั้นมีอะไร แต่ว่าอย่างแรกเลยสิ่งที่เราห้ามลืมครับสมอเรือ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเป็นอย่าง part ที่2อีกครับก็คือเรือได้จากเราไปแล้วนะเราต้องพลีชีพเพื่อกลับไปขึ้นเรือนะเราไม่ต้องการแบบนั้น เราได้แล้วครับสมอเรือก่อนได้ละได้ละวางเลย นี่ไงเรือเรามาชนพอดีเลยนะ วางตรงนี้ได้ไหม rotate นี่แหละแล้วก็กดดึงมาครับ โอเค วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าก่อนนี้มีอะไรบ้าง อุ้ยมี pineapple ครับมี pineapple แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อุ้ยมีแต่เจอแต่ pineapple แฮะ อุ้ยเรามีต้นไม้อุ้ยเราตัดได้นะครับ นี่เลย ต้นไม้นี่นะก็คือเราอาจจะได้ coconut ด้วยนะครับ เนี่ยต้นนี้อีก อุ้ยต้นนี้เป็น mango ครับ mango นี่เดี๋ยวถ้าเกิดเรา เพราะว่าในตรงโต๊ะ research อ่ะมันมีอันนี้อยู่นะบอกว่ามันมีกระถางต้นไม้ที่แบบปลูกต้นใหญ่ได้นะบางทีไอ้กระถางอันใหญ่อันนั้นอ่ะอาจจะทำให้เราปลูก mango บนเรือได้นะครับแล้วเราก็จะมีผลไม้ไว้ใช้นะครับ เฮ้ยตรงนี้ watermelon อุ้ยของเต็มเหรอ ของเต็ม เดี๋ยวเราไปที่เรือนะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้เกาะมันเล็กนิดเดียวเราเอาของไปเก็บใน storage เราก่อนนะครับ มีเราคาบไว้นะเอา เอาไม้เก็บไปก่อนแล้วกัน เอาไม้เก็บไป เอา potato เก็บไป แค่นี้พอก่อน เพราะว่าของมันน่าจะเยอะนะ นี่ไง อุ้ยเราหิวเราหิวเราหิว เดี๋ยวกินก่อนนะเราหิว อยู่ดีหน้าเทาเฉยเลยนะ กินก่อนกินก่อนไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราดับนะ ไม่ได้เลย กินเข้าไปกินเข้าไป โอเค แค่นี้น่าจะพอก่อนนะ อันนี้ flower เรายังไม่ต้องนะ เพราะว่า flower เนี่ยมันเอาไว้ทำสีนะ ไว้ทำเพ้นสีทาสีเรือแบบนี้นะครับ เราตอนนี้เรายังไม่ต้องการนะ เราต้องการพวก ของที่จำเป็นพวกอาหารมากกว่านะ เดี๋ยวเราดูตรง ริมน้ำด้วยนะว่าแบบมี พวกกล่องสมบัติอะไรหรือเปล่านะ เราจะได้ดำลงไปเก็บ คือมันมีแต่หินกับ sand นะครับ ถ้าเกิด sand อะเราเอามาทำอันนี้ได้อยู่นะครับ เราเอามา เดี๋ยวเราดูโต๊ะ research ก่อนนะครับ มันใช้ dye brick อิฐแห้งเหรอ แล้วอันเนี้ย อันนี้เป็นตะปู copper ingot ไม่ใช่นะ อันนี้ใช้ dirt โอเค เมื่อกี้คือเราวนดูรอบแล้วนะว่าคือตรงใต้น้ำเนี่ยไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีของที่เป็นพวกหีบสมบัติอยู่นะ เฮ้ย นั่นหรือเปล่านะไอ้ตรงกล่องตรงนั้นน่ะ นั่นใช่แน่เลย โอ้ยไปฉลามตรงนั้นรีบดำก่อนครับ รีบดำก่อน โอ้ยโดนฉลามกัด โดนฉลามกัด ขึ้นไปครับ ขึ้นไป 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 นี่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  โอเค โอ้ย ตรงนั้นอีก ตรงนั้นอีก เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยังค้าไม่เสร็จนะ ขึ้นมาก่อน โอเค รอดละ โดนกัดไปทีนึงไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมเราเมื่อกี้เราได้ของมาอยู่นิดหน่อย เราคราฟก่อนเลยครับ เราก็คราฟครับ อุ้ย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 ของเต็ม ของเต็ม ของเต็ม เดี๋ยวเราเอาอาหารออกก่อน เอา watermelon ออกไปก่อนนะครับ อุ้ย ฉลามกัด แทงมัน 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 ออกไป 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 ฉลาม ออกไปแล้ว ใน โอ้โห เหลือ 25% เลยอะแม่งกัดแป๊บเดียวเอง โอเค ซ่อมเสร็จแล้ว เราไปไว้ตรงนี้นะครับ ครับอีกหนึ่งอัน พอไหม อุ้ยใบไม้ไม่พอแล้วอะ ขาดแต่ว่าเราขาดอีกนิดเดียวแล้วนะไม่กี่บล็อกเท่านั้น โอเคเก็บมา แล้วก็เราน่าไปถอนสมอเรือได้นะเพราะว่า เรา search เกาะนี้หมดแล้วนะ ไปฟาร์มของมาหมดแล้วเดี๋ยวเราไว้ ออกไปกลางทะเลต่อนะเพื่อที่เราจะไป เก็บ item ต่อนะ โอเคเดี๋ยวเอาสมอเรือขึ้นยังไงอ่ะอ๋อกด E อย่างนี้ remove ได้ละไปกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวหันใบเรือออกก่อนนะครับ หันออกไปทางฝั่งตรงข้ามเกาะ โอเคไปกันต่อครับ อุ้ยท่านผู้ชมตอนนี้เจอเกาะใหญ่ข้างหน้าเลยนะครับ แต่ว่า เรายังสร้างนี้ไม่เสร็จไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังสร้างเน็ตนี้ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราลงไปสำรวจก่อนดีกว่ามันน่าจะมีของดีๆให้เรานะครับ เดี๋ยวเราคราฟที่อันนี้ก่อนครับ อุ้ยฉลามมาฉลามมา แทงมัน แทงมันอุ้ยแตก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 เลขศูนย์โอ้โหแพแตกไปเรียบร้อยกดไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราคราฟใหม่ rotate ด้านปึ๊บ เดี๋ยวผมคราฟนี่ก่อนนะครับ เขาเรียกว่า นี่แหละ คราฟมาหนึ่งอัน เดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนนะครับ เดี๋ยวดูใต้น้ำด้วยมีกล่องสมบัติอะไรไหม ไม่มีแฮะ เก็บมา โอ้ไม่มีเลย มีแต่หินนะไม่มีพวกกล่องหีบสมบัติอะไรเลย โอเคถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเราวางก่อนเราวางก่อน เลข3ปึ๊บ pick up อุ้ยหมูป่าตรงนี้หมูป่าเราจะไม่ยุ่งกับมันเราจะไม่ยุ่งกับมัน เราจะไม่ยุ่งกับหมูป่าเราจะไปวางไกลๆหน่อยนะครับ โอเควางไว้ตรงนี้แหละ อุ้ยหมูป่ามาหมูป่ามา เฮ้ยมันตีนี้เราได้ปะมันตีแพเราได้ปะ มันตีแพเราได้ปะ โอ้ตีไม่ได้ตีไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนครับโอ้ยตรงนั้นมีเหมือนเป็นที่ตรงนั้นไปดูก่อนครับไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน ฮึบ มันคือตรงนี้ นี่ไงมันคือตรงนี้ ต้นไม้นี้ตัดได้ปะ ตอนนี้เราตัดได้ไหมอ๋อได้ขวานหินขวานเรายังไม่ถึงขั้นนะอาจจะยังตัดไม่ได้ นี่ไงอันนี้คืออะไร อุ้ยทางขึ้นโอเคขึ้นไปข้างบน เป็นทางขึ้นครับท่านผู้ชมขึ้นมาแล้ว มีอะไรอีกขึ้นมาข้างบนแล้วยังไงต่อ อุ้ยเดี๋ยวตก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  ขึ้นได้อีก อุ้ยมีกล่องด้วย pick up โอ้โหได้ของดีมาอันนึงได้อันนี้มาครับอันนี้คือของดี research อุ้ยเราได้ raft copper ได้ storage learn โอ้โหได้ของใหม่เพียบเลยได้ของใหม่เพียบเลย โอเคสวยงาม คืนนี้เราจะหาจากไหน การที่จะคราฟชิ้นของชิ้นนี้ งั้นเราควรต้องมีเตาเหล็กก่อนปะ เราควรต้องมีเตาเหล็กโอ้ยนี่ backpack wool กับ leather อุ้ยเรามีอันนี้อีก เรียน research นี่ครับ เราก็จะเรียนขวดน้ำได้ อุ้ย basic bow ด้วยอันนี้คืออะไร swift net ใช้จับแมลง คือตอนนี้หมูป่ามันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราจะจุกหมูป่าอุ้ยมันรู้ตัวด้วยมันรู้ตัวด้วย มันรู้ตัวนะมันรู้ตัวนะ วิ่ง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  มันตามมาหลังแล้วมันตามมาหลังแล้ววิ่ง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 ดูของแถวนี้วิ่งดูของแถวนี้ไม่มีอะไรเราไปทันทีไม่มีอะไรเราไปเลย มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นวิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวเราตายครับเดี๋ยวเราตายเอ้ยวิ่ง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 มีอะไรไหมมีอะไรมีอะไรไหมตรงนี้ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี โอเคตกลงไป โดดลงมาเลยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งหนีหมูวิ่งหนีหมู มีอะไรไหมตรงนี้ โอ้โหไม่มีไม่มี โอ้โหมีหมูสองตัวมีหมูสองตัวว้ายมีหมูสองตัววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน มาทางนี้ครับมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เราจะรอดแล้วจะรอดแล้วเราจะรอดแล้วเราจะรอดแล้ว โอ้โหมันขวิดไม่โดนนั่นน่ะมันขวิดไม่โดน โอ้โหตรงนี้ก็มีฉลามขึ้น ทันที เรียบร้อยตามไม่ทันละซี่ตามไม่ทันละซี่อุ้ยหมูมันยังอยู่เราไปรีมูฟออกก่อนครับ อุ้ยหมูมันมาหมูมันมา แทงได้ไหมอุ้ยเราแทงถึงด้วยอู้โดนแทงถึงด้วยนี่แน่ไอหมูตายแน่ตายแน่อุ้ยไอหมูไอหมูไอหมูเดี๋ยวรอดหน่อยครับเรารอดหน่อย ฮึบ มาซี่ มาซี่ มาซี่นี่โดน ไม่โดนนะดีไม่โดนนะดีฮ่าฮ่าเราได้เนื้อหมูแน่นอนครับจังหวะนี้ ฆ่าเจ้าหมูได้แน่นอนเดี๋ยวรอมาใหม่ปั๊บ มันมาแล้ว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  มาเลยมาซี่มาซี่ มันมาแล้ว วิ่งมาโอ้โหเราโดนนี่แน่แทงแทงแทง โอเคหมดไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ค้ามอีกอันหนึ่ง ล่อมันมาครับล่อมันมา ฮึบฮึบ โอ้โหเบรกแตกหมูเบรกแตกหมูตายเรียบร้อยได้หมูแล้วครับได้เนื้อหมูได้เนื้อหมู หมูเบรกแตก อุ้ยได้หนังด้วยอุ้ยได้ของโคตรดีนี่คืออะไรหัวหมูเหรอ อ๋อเอาไว้ เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเราเอาไว้ทำเอาไว้วางของได้เอาไว้วางโชว์ว่าเรามีหัวหมูนะ อุ้ยนี่ไง เจอที่ landing แล้วเจอที่ landing ไป landing ข้างหน้าดีกว่าครับ เฮ้วางตรงนี้แหละ โดดน้ำ ขึ้นได้ วางไว้ตรงนี้แหละครับโอ้โหก่อนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วนี่คือเราดูรอบนะมีเท่านี้เองโอเคเราไปกันต่อดีกว่าเฮ้ยแต่บางที ถ้ามันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยบางทีใต้น้ำมันอาจจะมีของนะครับเราต้องดำไปดูใต้น้ำก่อน บางทีใต้น้ำอาจจะมีของดีโอ้ยตรงนั้นมีถ้ำด้วยตรงนั้นมีถ้ำด้วยนะเข้าไปสำรวจเดี๋ยวเราหายใจก่อนครับ เราหายใจก่อน โอเคมาลงไปเลย ไปในรูนี้ครับ วินี่ของใหม่ไม่เคยเห็น เมทัลโอ้โหได้ แร่เหล็กเก็บมาให้หมดครับเก็บมาให้หมด อันนี้คือ copper ก็เอาครับ อู้เดี๋ยวเราจะขาดอากาศหายใจแล้วขึ้นน้ำก่อนขึ้นหายใจก่อนหายใจก่อน พลืบ หายใจแล้วเต็มปอด ลงต่อไปลงต่อไป เต็มปอดแล้ว โอเคอันนี้แหละ copper มันได้ละ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ pick up อ๋อได้หอย หอยหรือเปล่าไม่น่าใช่ ดูอันนี้สิ ปึ๊บ โอเค scrap เดี๋ยวขึ้นก่อนครับเรากำลังจะหมด เรากำลังจะหน้ามืดโอเคลงไปต่อ ลงไปต่อข้างในมีอะไรไหม อุ้ยเราเจอที่ลับ เราเจอที่ลับท่านผู้ชมนี่เราเจอกล่อง โอ้โหเราเจอกล่อง ได้อะไรมา เป็นรีซีฟหรอ อันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไร ไข่มั้งไข่กับนม เก็บไว้ อุ้ยข้างหน้ามีทางลับครับข้างหน้ามีทางลับ มันทำลายได้ปะ อ๋อมันทำลายไม่ได้เว้ยมัน ทางมันตัน คือมันให้คนขึ้นมาทางนี้แบบดำเข้ามาแต่ดำออกไปมันดำออกไปทางไหน ทางตันปะ ทางตันทางตัน โอเคทางตันเดี๋ยวเรากลับไปที่เรือกันดีกว่าครับ ได้ของดีมาพอสมควร